เอาตามเจ๊สะดวกเจ๊เอาเข้าเพย์พาตอนไหนก็ได้จ้ะไม่ต้องรีบจ้ะ เนี่ยหนิงก็กดออกมาแล้วก็เอาไปให้เขา ให้มันแล้วแล้วจบไปเพราะว่า นั่นแหละเราไปจ่ายเขาเราก็แฟติกแล้วแล้วก็เดี๋ยว เขาโอนเข้าบัญชีทนาย แล้วเดี๋ยวหนิงจะเอาสลิปเหล่านี้ส่งให้เจ๊ทั้งสองเก็บไว้ ว่าจ่ายไปแล้วแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะคุยรายละเอียดกับเขาอีกทีว่า กระบวนการดำเนินการใบใบใบแจ้งใบเจิ้ง เดี๋ยวให้เขาเอาสลิปใบจงใบแจ้งมาให้เราด้วยอะไรด้วยไง เป็นขั้นเป็นตอน เออเดี๋ยวก็ตามดูผลงานกันต่อ อืมโอเคขอบคุณมากเจ๊ที่อุตส่าห์ช่วยเจ๊วิกกี้แก ขอบคุณเจ๊มากเลยจ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ขาดอีกประมาณห้าสิบเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนิงออกไปแล้วก็เดี๋ยวให้เจ๊วิกกี้แกส่งให้
อ้าวมันยังขาดเหรอโอ้ขอโทษที เจ๊คิดว่าเอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อย เออไม่ได้ดูเศษห้าสิบเจ็ด โอ้ขอโทษทีจ้ะน้องหนิง เอองั้นก็เออไอ้นี่ไปเดี๋ยวเจ๊โอนเพย์พาให้น้องหนิงได้ไหมล่ะไม่ต้องไปรบกวนวิกกี้เขาอะ เออ ได้ไหมถ้านั่นเดี๋ยวเจ๊โอนเข้าบัญชีน้องหนิงไปอีก อีกหกสิบยูโรขาดอีกห้าสิบเจ็ดใช่ไหมอะ ตอนนี้ยังไม่สะดวกจ้ะน้องหนิง เดี๋ยวค่อยคุยกันเย็นนี้เดี๋ยวค่อยปรึกษากันอีกทีว่าจะเอายังไง ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้แหละเงินคงเข้าอ่ะน้องหนิง เพราะเห็นเห็นลุงบอกอย่างนี้นะ เออเดี๋ยวค่อยปรึกษากันอีกทีเย็นนี้จ้ะน้องหนิงตอนนี้เจ๊ไม่สะดวก
เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปเช็คเงินเดี๋ยวถ้าเข้าแล้วจะรีวิว จะบอกว่าเป็นเมื่อคืนนี้อีหนิงเปิดประเด็นไปแล้วว่าเป็น เอฟ ซี จากประเทศไทยส่งมา หรือว่าจะเอาเป็นของเจ๊เลยรีวิวยั่วมัน ส่งข่าวมาด้วยเจ๊ <laughs> เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์รีวิวเงินของผู้ใหญ่ใจดี ส่งฟาเบียนเพราะบัตรมันอยู่กับหนิงไงถ้าส่งเข้าผัวแล้วต้องรอให้ผัวไปเบิกให้ ส่งเข้าฟาเบียนง่ายเพราะว่ามัน เอ่อไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ แต่ของผัวบางทีมีเงินคงเงินเข้ามาบางทีมันโดนจ้องโดนเพ่งเล็งไง เออเพราะอย่างฟาเบียนเนี่ยมัน อายุน้อยมันไม่เคยมีเงินไหลเข้าไหลออกเข้าได้ เงินพันเนี่ยเข้าได้เข้าฟาเบียนได้เพราะบัตรมันอยู่กับอีหนิงด้วยอีหนิงก็จะกดเอาไปให้เขา ให้คนส่งเงินแต่มันคิดค่าส่งเจ็ดสิบห้านั่นแหละ ได้รายละเอียดถามแล้วเมื่อวานแล้วก็เดี๋ยว นั่นแหละเพราะว่าไอ้รายละเอียดก็อยู่ในแชทนะที่บอกอะก็นะจำนวนตามนั้นเลย เนี่ยส่งเข้าฟาเบียนนี่แหละส่งบัญชีนี้
น้องหนิงตกลงแล้วเงินส่งเข้าบัญชีฟ้าเบี้ยนเหรอ ทำไมส่งเข้าบัญชีฟ้าเบี้ยนล่ะ เออยังไงก็ได้น้องหนิงก็ต้องส่งต่ออยู่ดีเนาะ เออไม่พรุ่งนี้ก็ปรืนนี่แหละเดี๋ยวเจ๊จะโอนให้เนาะ โอเคเจ๊อยู่ที่ทำงานแล้ว ไม่พรุ่งนี้ก็ปรืนนี่แหละเดี๋ยวเจ๊โอนเข้า